หมาตัวใหญ่ไหมหมาตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะตัวจริงตัวใหญ่เลยนะคะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เขาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
หมา หมา หมาเร็ว ช่วงที่เขาแข็งแรงนี่โอ้จะแสดงอาการดุ
คุยกัน
มาแล้วครับน้องจวินดูนู่นมาเยอะแยะเลยครับ
หมามาแล้วลูกนี่หมา bye bye หมาลูก
บ๊ายบา ย
bye bye หมาเฮ้ยชอบหมา
บ๊ายบายพี่มา
โอ้ยดีดีดีหมายิ้มหมายิ้ม หมายิ้มมันมีหมายิ้ม หมาลูก
เฮ้ยร้อง
<laughs>
เจ้ากัน
นี่นะ
หมา หมาลูกก็หมาหมดแล้ว
พี่มาร้องไงลูกพี่มาร้องไงครับ
หมาเราไง
นี่
ตัวนี้มันเดินเองเลย
ห่างๆหน่อยนะห่างๆอุ้ยลูกม้าลูก
หมาเดินเอง
ลูกมา
ม้า มะ
หมาลูกหมา
เห็นลูกม้าไหมครับลูกม้าตัวเล็ก
ลูกหมา โอ้ยแม่หมามาแล้ว
แม่มาแม่มา
แม่หมามาแล้วยังไงดีเนี่ย
โอ้มาเยอะนี่มาเยอะ
มาเชื่องมาเชื่องอยู่ มาเชื่องอยู่ ไม่
ค่ะ
เอ๊ะมีเขาตัวสีขาวนกนก นก นก
พ่อลูกเหงื่อเยอะเหมือนกันเลยพ่อก็เหงื่อที่คอออกลูกเหงื่อที่คอออก
อืม นกนกแก้วนกขุนทอง นกร้องจิ๊บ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 
จี๊บน้องจี๊บจี๊บ
หมูในหมูลูกในหมู เออในหมูครับในหมู นู่นรู้ลูกหมูเบียดกัน ลูกหมูเบียดกัน
หมูลูกหมู
ลูกหมูเบียดกัน
อุดอุดหมูอุดอุดหมูป่า
หมูอุดอุด
มันไม่ได้สีชมพูเหมือนในรูปนะ มันเป็นหมูป่าสีดำๆนะคะ
หมู
ดำดำด
ห มู
สีดำ
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกก็เจอ
ำ
เจอหมู
น้องชาวินชอบดูหมาเหรอลูก ฮะแทนที่จะดูหมูมาดูหมา
ดอก
หมา
ดอกหมา ดอกหมา
ร้องเสียงหมูด้วยนะอูดอูด หมูร้องไหมคะ
อูด
หมูร้องยังไงลูก
หมูร้องไง อูดอูด
อืม
อูดอูดหมูอูดอูด หมูร้องอูดอูดเอาไปไปเอาไปต่อ ไปต่อเจอหมูแล้ว ไอ้เป็ด
เป็ดจับจ้า
เป็ดใช่ไหม
เป็ดจับจ้า
มีทั้งเป็ดทั้งห่านเห็นไหมลูกเป็ดกาบกาบสีขาว ครับ
ไหนเป็ดไหนลูกไหนเป็ดอ่ะ เป็ดตัวสีขาว
ใช่เป็ดสีขาว
นี่เป็ดตัวสีขาว ห่านตัวสีแบบนี้มีสีดำๆสีน้ำตาล ไหนน้องชวินเรียกเลย น้องชวินเรียกหน่อยเลยน้องชวินเรียก
ปักมือเรียกเร็วมานี่มานี่
นี่หน่อยเร็วมานี่มานี่ มานี่มานี่เร็วเขาเรียกมานี่มานี่ นะ มานี่มานี่เร็วมานี่
มานี่มานี่
มานี่มานี่มา
มานี่มานี่มานี่หาน้องชาวินหน่อยเร
นี่มานี่มานี่
็ว
มาหาน้องชาวินไหนตบมือเลยตบมือตบมือเรียก ตบมือเรียกตบมือ ตบมือเรียกตบมือเรียก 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 ไหนเรียกเรียกเรียก ไหนน้องชวินชอบตัวไหน น้องชวินชอบตัวไหนลูก
เอาขึ้นมาหน่อยลูก
น้องชวินชอบตัวไหน
นิดนึงนิดนึงระวังโดน
น้องชวินชอบตัวไหน
ไหน น้องจะมองตรงนู้นน้องจะมอง
หมา นั่นหมา
น้องชาวินมองหมา
มองหมาลูก
นั่นหมาลูกหมา
ชี้เป็ดเหรอครับชี้เป็ดเหรอครับอ๋อเป็ด เป็ดกับห่าน
ไปดูอย่างอื่น
นี่เป็ด
ไก่เยอะเลย โอ้ย
ไก่ไก่ไก่
ไก่เยอะเลยอ่ะเสื้อ
กุ๊กกุ๊กไก่นี่ไงป้าพาไปดูไก่ไหม ไปดูไก่ไปดูไก่ไหม
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยหลายตัวเกินอุ้มหน่อย เอาน้องอุ้มน้องหน่อยไม่เป็นไรอุ้มน้องหน่อย
ไม่เอาอ่ะลูก เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ อ๋อก็นอนอยู่นะ เป็ดก็นอนไก่ก็นอน เป็ดก็นอนไก่ก็นอน
ไก่ร้องไง เอ๊ะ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 เห็นไหม
นั่นไงนั่นไงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มาเลย
กระดุมเสื้อต้องปลดนะครับเพราะน้องชินร้อนมากครับตอนนี้
ร้อนมาก ดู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 
เห็นไหมครับไก่เยอะแยะเลย
ไปดูไหมเข้าไปดูไหมเข้าไปดูไหม
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
เข้าไปดูเข้าไปดู
เลี้ยงลูกจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินนะ
ไก่เยอะโอ้ยโอ้ยไก่
เยอะ เยอะเกินไป
ไก่เยอะจริง
ไม่เป็นไร
มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้มาดู
คุณยายบอกมาทัศนศึกษา
ดูเรื่องน้องชีวินนี่ดู ไก่ไก่ไก่
ทวินดูนี่ลูกทวินมาดูไก่นะกุ๊ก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 
ไก่ไก่ไก่
เยอะแยะเลย
กุ๊ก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 ลูกเจี๊ยบก็มีเห็นไหมครับลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบก็มี
เอาตีกันแล้วไก่กับเป็ดตีกัน ไปดูตัวเล็กๆไปดูตัวเล็กๆ ไปดูตัวเล็ก
อุ้ยไก่กินอุ้ยไก่กินอาหารเห็นไหมโอ
ๆโอ้โหเยอะเลยเยอะเลย
้ไก่มาเยอะแยะเลยทั้งไก่ทั้งเป็ดเห็นไหมลูก
ถ่ายรูปเลย ยืนถ่ายรูปเลยยืนถ่ายรูป
ไม่เอาไม่เอา
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาไม่บังคับ